Morning ครับเพื่อนๆเช้าวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ยามเช้าน้ำลงนะครับ ระดับปกตินะครับ แต่น้ำยังไหลลงทะเลเรื่อยๆนะครับ สะพานพระนั่งเกล้านนทบุรีนะครับ นะฮะ ท่าน้ำวัดไซม้าเหนือนะครับ ขอส่งความรักความปรารถนาดีให้ผองเพื่อนผ่านทางคลิปนี้นะครับ ให้เพื่อนๆมีความสุข สุขภาพแข็งแรงแรง เดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัยปลอดภัยนะครับหากใครไม่สามารถใส่บาตรยามเช้าได้ก็สามารถร่วมตั้งจิตอนุโมทนาบุญสาธุบุญนะครับ และเดี๋ยวมาร่วมรับพรพระกันนะครับ วันนี้ก็นิมนต์พระ และเณรใส่บาตรร่วมกันทั้งหมด สิบ สิบสี่ สิบห้า รูปนะครับนะฮะ นะวันนี้วันพิเศษด้วยนะครับ วันพระราชวันพระราชทานธงชาติไทยนะครับ <laughs> ลิ้นพันกันเล็กน้อยนะครับ มาร่วมรับพรพระกันนะครับ เชิญครับ
อภิวาทนาสีลิสเนตังวุธาปจายโนสัมปารโรธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลัง
ค่ะ
เรียนครับนิดนึงนะครับ
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิ พุทธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวาทานติอายุวันโนสุขัง พลัง
สาธุสาธุสาธุ วันนี้ทำขนมจีนปักใต้นะหลวงพี่
อ่าสาธุ
ค่ะ
อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พะลัง สาธุสาธุ
มีขนมจีนปักใต้นะหลวงพี่ทำเอุง
สาธ โอ้อร่อยอร่อยเลย
<laughs> ค่ะใส่ตีนไก่ใส่ขนม
อ๋อ
อ่ะ ใส่ตีนไก่ใส่ลูกชิ้น
สาธุ
ค่าปัจจัยค่ารถครับ
เอารับพรนะ สุขีทีกายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอ ธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พลัง
สาธุสาธุสาธุ
อภิวาทนาสีเลสเนจาวุฒาปจายโน จัตตารโอธรรมา อายุวันโนสุขัง
สาธุสาธุสาธุ
อภิวาทนาสีเลสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
สาธุสาธุ
สุขีทีคายโกภวะภิวาทนาสีริสนิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
ขนมจีนน้ำยาปักใต้ทำเองนะหลวงพี่
โอ้ทำเอง
ใส่ขนมใส่ลูกชิ้นใส่ตีนไก่
โอ้จ้าสาธุว่า อร่อยน่าดูเลย
จ้ะ
อภิวาทนาเสเลสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
พอดี นี่ขนมจีนน้ำยาปักใต้นะหลวงตา
เผ็ดไหม
ไม่ไม่เผ็ดมากหนูใส่ตีนไก่ใส่ลูกชิ้นไปด้วยค่ะ
อืม
อภิวาทนาเสเลสนิ จังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พลัง
<laughs>
วิวัชชันตุสัพพะโรโค เวนัสตุมาติ ภวัตวันตรายโย สุขีติโคยุโกภวะ อภิวาทนาสิริสนิจังอุตสาหจายิโนยะตารโรธรรมวัฏันติอายุวันนะสุขังภะ ลัง
สาธุ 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 วันนี้ทำขนมจีนใต้นะหลวงพี่ มีตีนไก่ มีลูกชิ้น หลวงพี่จะมาเก็บซองวันไหนอะจ๊ะ
ก็ออกพรรษาเนี่ย
วันที่เท่าไหร่อะ
เอาที่เราสะดวกก็จะออกพรรษา
จ้ะจ้ะ
โน่นกลางเดือนหน้าแล้วหรือว่า
จ้ะจ้ะจ้ะ
นะ
จะได้เรียกรายทางขอนแก่น
อ่าสาธุครับตั้งใจ สีสี ทิตนังลาภังโสติปาขยังสุขังพลังสีริอายุจวันโนจสุขัง วุฒิจยสวัตตวัฏยายุจชีวติพีภวันตุเต สา
สาธุ สาธุสาธุ
ธุสิบห้าสิบหก
อิทังเมยาตินังโหตุสุขิตาโหตุยาตโยขอส่วนบุญที่ข้าพเจ้าทำสำเร็จในวันนี้จงสำเร็จแด่เจ้ากรรมนายเวรบิดามารดาตัวข้าพเจ้าภรรยาบุตรญาติเพื่อน มิตรสหายสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงให้มีความสุขตลอดกาลนานเทอญ วันนี้วันพระราชทานธงชาติไทยนะครับเดี๋ยวไปเชิญธงชาติแปดโมงครับและสิบโมงผมออกเดินทางไป จัดสัมมนาที่บางแสนนะครับพรุ่งนี้เจอกันที่บางแสนนะครับถ้าฝนไม่ตกนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ